กันพี่น้องใหญ่สำได้กิโล โอ้ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้ว
โอ้ยสำนี่แล้วผู้ที่แซ่บนะ เด้ใหญ่สำนี่แหละสิโป่งปีกเลยเนาะ
แม่น
ป้า
ตบปงกับปงแล้ว
อ่ะตะปงก็จะได้มันบ่เตียงหวนบ่ <laughs> ทีมแห้งนะวนแตกเลย <laughs> โอ้ได้อยู่ได้อยู่สำนี่ มันบ่ได้เขียวมันแดง ทำไมท่วม อุ้ย อ๋อตัวพี่น้องเอ้ย มันมันโยดลงเนาะ น้ำมาแห้งเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ฟังนะก็ได้ เฮ้ย อ๋อ
อยาก
อุ้ย
ใจเสียละอันรู้
ปอตัวพี่น้องเอ้ย ตายแบบสิ กกยาคิวจะตายเลยพี่น้องบ่เบิ่งนะ กันน้ำได้นี่ฮะจะท่วมหัวบ่น้อยเลย เอาน้องพี่น้องเปิดภาพมามื้อนี้กับป้าตัวพี่น้องเนาะอากาศ สดชื่นสดใสดีพี่น้องเนาะก็มื้อนี้ก็สิไปอ่าผจญภัยพี่น้องเนาะพาพ่อแม่พี่น้องไปชมบรรยากาศ หรือว่าไปหาน้ำหมอกน้ำไม้หั่นแหละพี่น้องเนาะมีหยังก็เอาอันนั้นพี่น้องเนาะช่วงนี้ก็บ่ฮู้ว่าอ่าหลังจากพายุเข้ามาเนาะก็จักมีหยังแน่พี่น้องเนาะน้ำไม้ อ่าหนอตอกหรือว่าที่หล่อบ่หรือว่าจังใดเนาะก็มีแต่ว่าเฮาไปอ่าผจญภัยกันเลยเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็มีทางแม่อาเบยแล้วก็ทางเอื้อยวันเพิ่นเนาะแล้วก็สิพาพ่อแม่พี่น้องชมบรรยากาศ อ่าอยู่ป่าหน่อไม้เลยพี่น้องเนาะไปซะพี่น้องบ่ว่าระยะห่างเดี๋ยวเฮาเข้าอ่าป่ากันเลยเนาะพี่น้องเนาะไป นี่แหละพี่น้องบรรยากาศป๊อตรงมื้อนี้ ครึ้มคักกะลีนี่เนาะหากบ่ตกฝนพี่น้องเอ้ยฝนบ่ตก แต่ว่ามืดครึ้มอากาศดีเนาะพี่น้องเนาะ อ่าเข้าไปป่าหน่อไม้ก็คือสิบ่ร้อนแรงเนาะถ้าว่ามันแดดแรงคือสิเข้าบ่ได้ดอกพี่น้องเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่เที่ยงแล้วเนาะ สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าก็เลยว่า เข้าไปป่าก่อนมื้อนี้เนาะ ไปหาน้ำหมอกน้ำไม้ อ่ะเนาะพี่น้องตอนนี้ก็ทางเอ้ยวันเพิ่นอ่ะสวัสดีเอ้ยวัน
สบายด
สวัสดีเด้อแม่น้องอำเภอเพิ่นเนาะโอ้ยมื้อนี้เขาไปหาน้ำไม้มื้อนี้เนาะ
ี โดย
อ่าช่วงช่วงวังกี้นี่อันนั้นหยังก็พายุเข้าเนาะแล้วไปหาบ่ได้น้ำน้ำท่วมบ่
โดย โดย
อืมตอนนี้น้ำลงแล้วเนาะก็มีแต่ว่าไปเบิ่งได้หยังก็เอาอันนั้นเนาะ
โดย โดย
ไปไปพี่น้องเอ้ยลุยเลย เออเฮ็ดก็ยังบ่ฮอดยังวิทยามมาแล้วยังสิมีอยู่ชุดหนึงเนาะเฮ็ดปวกเฮ็ดละโงกนี่ฮะเอ้ยวัน อ๋อเตะต่อบ่
โอ้สองเทือแล้ว
โอ้ เข้าบ่เข้าบ่
บ่
โอ
สอง้เทือแล้วนะ
เตะต่อพี่น้องเอ้ย
โอ้
อืม เข้าป่าพี่น้องเอ้ยมีเตตอเตไม้
โอ้เจ็บ
ระวังระวัง โอ้น้องกับน้ำไหลขนาดเลย
น้ำเลยป้าโถน้ำมีป่า
น้ำบักหลายเลย ช่วงพายุเขาคือสิท่วมไปเลยนะไหม
รวมหมดแล้วแหละทางนี้มีแต่น้ำ
อืม
ยังว่าเขาไปหาเก็บมันกี่หรอใช่
อืมก็จะไปเก็บแมงจีหล่อ
อืม
เห็นก็เจ้าได้อยู่บ่ไอ้วัน
ได้
เออ
มันกิโลมันหลายเด้
อืม มันอยู่ต้นไม้บ่
มันก็ขึ้นอยู่ตามต้นไม้จริงๆมันก็ ไปแค่
อืม
น้ำน้อยๆน่ะ
โอ้
ไต่ขึ้น
เออ ยามนี่มีหยังแหน่วะเห็ดโอ้นี่นี่ขวดจิรอนี่
คือเดิน สองตัว
พี่น้องขวดจิรอสองขวด ขุดยากแบบนี้ เห็ดยามนี่มีเห็ดหยังนี่เนาะยังบ่ออกที่เนาะเห็ดหยังกันเนาะ
บ่มีเด้อ
เห็ดกระปูดกระปีดก็บ่ออกเลยบ่
มันจะออกแล้วแค่กระปูนมันออกแต่ช่วง
เออมันออกแต่ช่วงแรกๆเนาะ
ตกแรกๆกันแล้ว
อ๋อฝนตกแรกๆแล้วออก ตกเกินก็บ่ออกอีกเนาะเห็ด
แม่มันก็บ่เห็นมันออก
เห็ดกระปูดนี่ก็ได้ <coughs>
มันออกแต่เลือกว่าเอาไปทางไหน
อ๋อ
แม่ เออป้า อยู่น่ะน่ะเปิดรอดความมังเปิดตา
โอ้เพิ่นเฮ็ดทางออกเด้นี่
นั่นเด้อชื่อ
อืมเพิ่นเฮ็ดท่อ
เองมันก็ปอดมัน
นำทาง
ให้ดอกมันให้ดอก
เฮ็ดทางออกพี่น้องเอ้ย ทางน้ำล้น
เออเขาปอดมันเลยเยอะไป
ทางน้ำล้นออก
เลยก็รอยเนี่ยเดิน hoặc là phải cái nhà mình là
นี่แหละน้องพี่น้องอยู่ อ่าบ้านนอกบ้านนาเฮาพี่น้องเนาะหากินตามป่าตามดงใครเนี่ยแต่มีป่ามีดงพี่น้องเอ้ยถ้าบ่มีป่าบ่มีดงนี่ยากเลยพี่น้องเอ้ย หากินหยังก็บ่ได้โอ้พี่น้องเนาะคือสิลำบากแฮงทางครอบครัวไอ้แก้วอาเบยเพิ่นพี่น้องเนาะแต่ว่ายังใครพี่น้องเอ้ย มีป่ามีดงเพิ่นหาอยู่หากิน หาหน่อไม้หาปูหาปลาเนาะ ใส่หมองใส่เบ็ดพี่น้องเอ้ย อ่ากุดจิรอมียามเฮ็ดก็หาเฮ็ดนี่แหละพี่น้องเนาะ เอ่อ ยามแล้งก็อาจสิ บ่ฮู้กันเนาะยามแล้งอาจสิ อาจสิรับจ้างบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ ยามแล้งนี่เฮ็ดฮ้อนสิบ่มี ยามแล้งก็ป้อมเนาะ มีหยังหางมดแดงไข่มดแดงพี่น้องเนาะ อ่า แล้วจักมีหยังอีกจักจั่นบ่ อ๋อตัวพี่น้องคาบน้ำท่วมเอ๊ะ ท่วมมาฮอดพี่ได้นี่เนาะ โอ้พี่ น้ำบ่นี่ฮะ อ๋อ คาบน้ำพี่น้องพี่ โอ้พอดีเพียงเอิกเพียงคอเลยได้เนี่ยบ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้น้ำพายุเมื่อกี้นี้นะ อ๋อตัวบ่ได้มาเบิ่งเนาะตอนมันน้ำท่วมอะ คือสิแห้งขนาดน้ำนี่ อ่าหูย ข้ามน้ำท่วม เฮ้ยมาฮอดปลายนี่พี่น้ำมันมาฮอดพี่ได้นี่เนาะโอ้โห ท่วมหมดเลยกกไม้กกตอกอันนี้กกน้อยๆต่ำๆนี่นะ บ่ได้ยัง อ่า อยากเห็นตอนมันท่วมเด้เนาะบ่ได้มาเบิ่ง พี่ กั้นน้ำพี่น้อง กั้นน้ำมาฮอดพี่ อ๋อท่วมแห้งอีหลีซั่นเนาะ พายุเข้ามาเมื่อกี้นี่กั้นน้ำท่วม มาหาปูหาปลาหาหน่อไม้บ่ได้พี่น้องมันท่วมหมดเลย อ่า แห้งแห้งแห้งพี่น้องน้ำนี่ บ่ธรรมดา น้ำท่วมแถว อ่าแถวแถวเซ แถวห้วยแถวห้อง เอาไปหน่อยบาดนี้เข้ามาทางในต่อ อู้ทางนี้ก็น้ำท่วมแห้ง จนเพียงหัวเลยนี่เนาะ อ๋อท่วมหัวเลยได้นี่นะ บ่ธรรมดาเลยพี่ กันน้ำพี่น้อง โอ้โห พอดีท่วมหัวบ่น้อยเลย <laughs> อ่าตัวกันน้ำสมแห้งแท้นี้ก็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  ผลิตเลย อ่า โอ้โหพี่น้องกันน้ำท่วม น้ำท่วมแต่ว่ามันก็ลงไวอยู่หรือลงแห้งหรือเนาะ ลงไวหรือแป๊บเดียวนะปู่ ท่วมกก กกเนี่ยคิวจะตายเลยพี่น้องมาเบิ้งนะ กันน้ำได้นี่ฮะจะท่วมหัวบ่น้อยเลย <laughs> ปวดโปเนาะเบิ่งเด้อ นี่พี่น้อง กันน้ำป้าท่วมคักท่วมแน่หรือนี่เนาะ ปวดโปพี่น้องเลยไปพี่น้องเลย โอ้อึ๊บขวมอ้าทั่ว น้ำลายหรือ สมมติมาหาปูหาปลาเนาะคนลงทางน้ำท่วมจักสิว่าจังใดพี่น้องเอ้ย อ้าวบ่อยากคือสภาพเลยเนาะ โอ้ ไปพี่น้องเดินทางต่อหาน้ำไม้ พวกทางแม่น้องเอาเบยเพิ่นขุดหยังเด้เนี่ยขุดจิหล่อบ่ ขุดจิหล่อ โอ้จิหล่อใหญ่แล้วบ่
มาได้ไงปันได
บ่ได้ใหญ่ปานใดบ่เอาขุดลองเบิ่งดู สิทันมันอยู่บ่ มันหักไม้สลายจากซับนะหักไม้นี่ อืม เห็นแล้วบ่ กระเลิกเติบเนาะลีน้ำ
ยังบ่ทัน
ยังบ่ถึงอยู่
โอ้ย
<laughs> อ๋อยาวเลยจ้ะ
เดี๋ยวหอนี้ หวานนี่พัดตื้นๆนึง
เออ
ถึง
มันเอาเล็กสวรรค์บ่ผุนลงเนาะเลิกกระดอกกระเดียเด้
ทำแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้ว เบิ่งรุ่นกันพี่น้องใหญ่ซำใดกิโล โอ้ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้ว
โอ้ยสำนี้แล้วผู้ที่แซ่บนะ อ๋อใหญ่ไวอีหลีพี่น้องเอ้ยมะตอนน่ะลงไปกลางมองกับไอ้แก้ว ทิศสองทิศหลังอะยังน้อยๆดอก อันนี้ใหญ่ไวอีหลีโอ้กินหยังได้คือว่าใหญ่ไวอีหลีจิโลนี่เนาะ อ่ะ
อันนี้ เป็นคุด
ไอ้วันก็ขุดล่ะ อ่า
เด้อนี่
เออ
ไปเด้อ
ยำยำยำมันมันแซ่บเด้
เราเห็นเขาคนหูมันนี่ มันไปเลย
อืมถึงแล้วบ่ ถึงแล้ว ดียังซ้ำนี่แหละ สิโป่งปีกเลยเนาะ
แม่น
ป๊า
ตบปงกับปงแล้ว
อ่ะกระโปรงก็มี <laughs> ไปด้านเทิงต่อพี่น้องเลย
นี่นั่นแค่นี้แหละมันเห่าไปหาคุดมาที่ มันตื้นนะนะ
อืม
อันนั้นน้ำกำลังบกใหม่ๆเด้
เออ
คอยไปหาคุดตื้นๆเลย
โอ้
อืมเห็นเรื่องมันลึก เพื่อจะได้กินพอแห้ง
<laughs>
กระยามันเธอทุกไป
อืมค่อยพูด
พอได้ป่นแจวมาแรงนี่
แม่นละกินกับหน่อไม้
โดย
ต้มหน่อไม้ป่นจิหล่อบ่ะเข้ากันอยู่ได้
โดย พอกิน
อืม
บ่หากบ่ได้กิน
เห็นแล้วบ่
ตายไป
<laughs> ใส่ขี้แล้ว <laughs> ใส่ขี้ทาแล้ว ใส่ขี้หล่อทา
มัน ช่อง
แป๊บเดียวตัวนี้เนาะตื่นอยู่ตัวนี้ตื่นตื่นตื่น
โตตื้นโต
อ้าวตัวตื่นตัวเลิกกันแหละ มันอยู่ในต้นไม้เหรอเนาะ
โดย
ก็เห็นจะต้นไม้วะ
เออมันลงจากกกไม้แล้วมันก็ให้แบบนี้
เออ
เวลาน้ำลายก็มันก็ขึ้นอยู่ในใบใบใบตอกนี่แหละ
อืมเออวันทันเลยโอ้เลิกตื่นอยู่เนาะตัวนี้เนาะ เออมีช่องควยบ่ฮะ
แม่น
เออสองควยไก่กันไปจังเลย อ่านเทินละทันแล้ว เอ้ยพี่น้องเอ้ย ขายุมันตื่นแบบสินะแป๊บเดียวก็ได้หลายอยู่ <laughs>
เอาไปใช้
อ่านเสียละ
ไม่เสียเหรอ
หูเสีย หูเสียแล้ว มันทำเมืองใต้ดิน
คือไว้ใช่
ทำหูลึกลับ เฮ็ดหลายหูบ่
ไว้ใช่เหรอ
เออยังมีหลายอยู่พี่น้องที่ดอน มันยังนั่นอยู่ นี่ตัวนี้แม่นบ่นี่นี่นี่ เอาขุดให้ก่อนก็ได้เอา
ว่าตัวนี้แม่นเนาะเด็กกีฬาว่าตัวนี้
<laughs> แม่นบ่ เขาอยู่ยังเป็นควยเนาะ
ตื่นตื่น
เอ้าถึงแล้วนะ
เนาะ
ป้าแป๊บเดียวนึงพี่น้องนะฮะก็ควายลงทานตันเลยมันเตรียมปบน้ำท่วมเนาะมันบ่เฮ็ดเลิกดอกมันน่ะอย่าน้ำสิมาท่วมอีกมันน่ะ
อืม
เฮ็ดเลิกหลายเพื่อสิขึ้นมาฮอดบ่แม่นง่ายเนาะ <laughs> เออ
หากใหม่
หากไม้ ยอมแท้ๆหากไม้นี่นะ ใส่ขี้แล้วแหละใส่โปดเลย ทำหากไม้นะ โอ้
เออเลิกก็เลิก
อืม อืมหากไม้ อืม
ใช่ละ ฮะ
<laughs>
ตายแล้ว
อืมหักไม้เด้
เอาไปสิ เดี๋ยวละ
อย่าละ มันเป็นหยัง หักไฟไม้ยังหลายอยู่
มันอยู่ถ้าต้นไม้บ่บ่บ่ได้
เออแม่นแม่นอยู่ต้นไม้แล้วบ่ได้
มันไปนี่ไปนั่น เมื่อนั้นเราบ่ได้เลาะเนี่ยหัวเด้
โอ้ได้สี่ตัวแล้ว อ่าทันแล้วทันแล้ว สี่ตัวแล้วโอ้ โอ้หวยซ้อนกันอยู่ หลายลีน โอ้พอได้ขุดอยู่นี่พี่น้องเอ้ยนี่ แถวนี้มีแต่ควายจิหล่อ แต่ว่าตอนนั้นมันอยู่ในเซน่ะหลายอีหลีเนาะมันปบขึ้นมาแล้วน้ำท่วมมัน เด้ๆ <laughs> เห็นเพิ่น ตะกี้พอขุดได้อยู่ข้อยก็ ขุดคุมื้อนี่บ่ได้ข้อยเป็นวิน หัวจากด้วนไป เออมันเอาหยังไปกินน่ะนะ
ใบใหม่
หมาก หมากไม้พี่น้อง
อืม
อ๋อ ซับแล้วทางนั้น <laughs>
คุณชอบแหละ
อ่ะ
หักไว้
บ่ยากเสียมใส่ออกให้เลย เดี๋ยวๆเอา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  เอา <laughs> เต้นดองแดงดองแดงไป
ในคุกมีกี่หรอ อยู่ในหากใหม่มันคุกอย่าง
อืม
นี่เป็นคุกได้
หาปูแต่ปุ่มไม้พี่น้องเอ้ย ก็มือมันเขาหักหักไม้พอ จะรอแถวนี้มันสลัดเด้ ขวดแป้นแล้วนะคนมนุษย์ซื้อเอาเบิดหมดนะ
มันก็บ่อยากเจ็บคือกันเนาะ
อืม อ่าถึงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เออแบบนี้ก็เป็นตาอยู่เด้พี่น้องเอ้ย ขุดแป๊บเดียว อยู่แถวห่มไม้ ห่มไม้ห่มตอก หึ
ไปซะ
ไม่ใช่ เฮ็ดแตะขี้ไอ้หมอเมื่อกี้ได้ขี้อยู่เนาะ
หอ
เอ้ามันหูเดียวกันบ่ <laughs> คือไปใกล้กันแท้เด้ๆๆเอ้าใกล้กันเลยดิเกือบชนกันเนาะ
เออ
เออ บุญตะบูหัวบ่ชนกัน <laughs> คดไปอีกน้อยหนึ่งว่าพอดีพอกันเลยพี่น้องเอ้ย บ้านใกล้กันเลยแหละ
ไปพุ่นน่ะเนาะไปพุ่นไปทาง
เอากี่รอ
มันก็ออกนอกมันไม่ได้อยู่ดอกนี่
อืมมันอยู่แคมทางเนาะ
เออ
มันก็บ่ได้ลึกปานใดพี่น้องเอ้ยมันก็อยู่แถวแคมทางนี่แหละ ที่รอนี่ก็ได้ ออกแบบง่ายๆเลย หา
ง่ายแต่
เออ โอ้มาหอนในมันเอาพี่น้องเอ้ย คืมอยู่แต่มันเอาเอา
มันเอาไม่ยังเอาเฮ็ดที่ออกบ่
เอา <laughs> เครื่อง อืม เดี๋ยวเอาใหม่เลย มีแต่หางไม้ ใช่ ไงบ่ โอ้ตัว กลตึงลิ อ๋อตัว ไปพี่น้องเอ้ยป่านนี้ ดันเทิงดันเทิงตัว
เราก็มึง
อืม
มันก็ช่างยุ่ง
เจออยู่ในนอกนี่บ่มียุง อยู่แถวนี่ เข้าไปในก้อนน้ำไม้เรียบร้อย
อู้ มันไปทางได้ปวด มันออกข้างนอกก็คือ มันก็มีหู หู หู
อืม
มันไปทางได้โอ้ ขุดจังได้วันนี้
<laughs>
เฮ้
เอ้า
โอ้
มันหลอดมันลอยลอยออกทางนั้น
มันลาดออก
ลอยออกทางเบื้องนี้พี่น้อย <coughs>
ลาดออกเลย ลูกหักไป เอาเมื่อทั้งสี่แล้วคุณจะไหวยังมีกระสอบเขาทำถือ อดีว่าเห็นกระปูเนาะไหมนี่รถสิบหล่อ
อืมสิบล้อ
ว่าตามไอ้น้อยว่าเขาได้
<laughs>
โอเค
เบิ่นบ่ มาอีกแล้ว เอาไปลองไปหาหน่อไม้ต่อ หาหน่อไม้ไปนำกุดจิเราไปนำ แต่ว่ามันหกเกิน ต้องได้คอยสบ โอ้ ส่วนออกมาแล้ว จะได้มันบ่เตียงหวนบ่ <laughs> ทีมแห้งนะหวนแตกเด้ <laughs> มันก็ได้ยอดหนึ่งไปหน่อยน้ำมันก็ได้ ก็เริ่มก่อแรกก่อแรกแหกมัน ยอดหนึ่งยอดหนึ่ง ก่อน้ำมันมันหกโพด เขาได้พลาดนะเรียบร้อยมันเกาะหู บ่องต่างเลยเหมือนไปได้เลย ฮ่าตะ โอ้น้ำเป็นเนาะมันคือแห้งนี่
มันบ่มันก็ออกลาย อ๋อมีทางออกออกทางได้แบบนี้
เออบอกให้เจ้าซับ
ลงไปหาเอาอยู่เสกละ
ไป มันจุเซ่ไปเลย ยอดขาวยอดใหญ่
นะ หาเอาหน่อไม้ใหญ่
อ่ะมาไปทางฮอดป่าย่างแล้ว อ่าฮอดฝั่งเซแล้วบัดนี้เนาะลงไปถึงก็เป็นฝั่งเซ มาเทื่อใดบ่น้อยจะเอ่อเบิ่งอีกเนาะพี่น้อง จะอัปเดตต้นยางตลอดเพราะว่าบ่น้อยสะออนแฮง โอ้โต คักหลายคักหลายพี่น้องเนาะ จับได้เด้ มีดินแถวนี้เนาะพี่น้องคือสิม่วน มีไม้ยางมา มาหลินเย็นเนาะ กินข้าวป่าพี่น้องเอ้ย คักคักคัก <coughs> กินข้าวป่ากับหมู่กับคู่กับครอบครัวพี่น้องเนาะ มาหาหน่อหมอกหน่อไม้แกงหน่อไม้กินอยู่ในแกงเฮ็ดอยู่แถวป่านี่ บรรยากาศสดชื่นปลุกเทียงปลุกตูบอยู่ในจักหลังหนึ่งพี่น้องเนาะ สว่าเป็นไปได้พี่น้องเอ้ย มโนภาพไปก่อน <laughs> คือสมมุติซื่อๆเนาะพี่น้องคือสิคัก <laughs> อ่าแต่พี่น้อง บรรยากาศเป็นเรื่องเนาะเนาะแต่ว่ายุงหลายแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง ใส่แนวอุดยุงเอา บ่มีคนหาติเช้านี่บ่หรือจั่งใด
คนหาแบบ
มีคนหาแล้ว
หาแล้ว เอาหมดแล้ว
สิบ่จงบ่จักหนอจักใด หลัง ก็จิรอแถวเซนี่หลายเด้ ฝั่งเซปบน้ำ มา มีแต่คนจิรอ คนก็ขุดอยู่เนาะคนก็ได้ โอ้น้ำเซลงแฮง โอ้ได้อยู่ได้อยู่ซ้ำนี่ มันบ่ได้เขียวมันแดง ทำไมถ่วมมันแดงเนาะ
หมดกะหลาย
หมดลายมันปบน้ำเนาะ
แม่น
หมดกระปบน้ำไปตรงไหน อ้าทุกคนน้ำท่วม เนาะพี่น้องมาเบิ่งน้ำซีก่อนบ้านนี้มาเบิ่งน้ำขึ้นตอนเมื่อกี้ ขึ้นฮอดไส อ๋อตัว คักอีหลีเนาะ แต่ลงแห้งหรือลงก็ได้ ลงจนฮอดโอ้ โหน้องพี่น้องกันน้ำมันเสาะไปมันถังไป โอ้ อะไรนี่ อ๋อมันเจือนพี่น้องเอ้ย โอ้ เจือนพี่น้อง โอ้ อุ้ย อ๋อตัวพี่น้องเอ้ย มันมันโยดลงเนาะ น้ำมาแห้งเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ฟังนะก็ได้ โมเมนต์น้ำไม้มันเจือลงบนบ่กอน้ำไม้แถวนั้นเนาะ อ่าตัว ตะพัง โอ้โหดิ ลึกๆพี่น้ำมันขึ้นมาพี่เนาะ เข้าไปหาน้ำไม้ต่อพี่น้องเอ้ย สีพลอยๆแล้วพี่น้องบ่น้อยก็ได้ <laughs> มันเอาเนาะ เออสีเอาเอาเริ่มเมื่อยแล้ว สีเผาๆเลย <laughs> เสียงปากก็สิบ่ออกเลย มันเอา จังหวะน้ำมันทัง โอ้ น้ำมาหดปี ท่วมหัวเลยน้องพี่น้อง นะปี อ้าตัวน้ำมันทัง กายเลยยืดไปเทิงเลยนี่ ทางปวดโพได้นี่ โอ้ ท่วมหัวเลยน้ำ น้ำมันถังไป แห้งเติบได้พี่น้องเลยนี่น้ำ ต้นไม้จนก่งไปเลย โอ้ โหดโหดเนาะ ไปหาน้ำใหม่ต่อพี่น้องบัดนี้ จิรอกะลาอยู่ครับดุก็ได้ ต้องถือเขาถือน้ำมากินหรือรอได้จังได้นี่ มีน้ำแล้วเสร็จ เฮ้ยพี่น้องน้ำก็ได้ ท่วมหมดเลย อืม เป็นจะได้สะพานเฮาหนีบ่ สะพานเฮาไปแล้วไปบ่ได้ สะพานข้ามแม่น้ำโขงเฮาเรียบร้อย ไปไม่ได้ โอ้เลิกบ่จักฮะ เฮ้ย อ๋อ อุ้ย
จ่ายกันละอันรู
ปอตัวพี่น้องเอ้ย ตายแบบสิ <laughs> โหดโพ โอ้โห บ่มีครัวซ้ำบัดนี้
มันสโลปะ ไปยรุมยรุมแล้วแหละ
ข้อย ข้อยสิหาวิธีใหม่ข้อย ข้อยสิหายโตข้อยหรือข้อยสิโดดขวมเลยบ่หรือจั่งใด ปลาบ่ ปลาให้ไอ้แก้วมาใส่มอง เออน้ำบกเลยให้แม่แก้วใส่มองก่อน
โอ้อากาศ
เออ เดี๋ยวค่อยหาวิธีข้ามก่อนเด้อ ค่อยสิ สุเจ้าจะเบิ่งเขาเด้อค่อยสิหายโตไป <laughs> ค่อยสิเต้นความห้อง <laughs> เต้นความห้อง โอ้ยบ่ได้ไปแล้วเนาะหาวิธีใหม่ก่อน ไปจังได๋ละบัดนี่ หาวิธีก่อนไปลองไป เออไม่ ไปบ่ได้ ขัวขามแม่น้ำคลองอยู่ไสพี่น้อง ชิบหายบาดนี่ ไปบ่ได้ อ่ะเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ฮอดเวลากลับแล้วพี่น้องเนาะ อ่าตัวพี่น้องเอ้ย ผมกินในความห้วยบ่ได้พี่น้องมันลึกเนาะ อ่าตัวขวมไปนำเอวันเพิ่นบ่ได้เนาะทางเอวันก็บอกกันแล้วเนาะพี่น้องเพิ่นสิกลับไปทางพุ่นไปลัดกันไปเจอกันอยู่พุ่นเนาะ อ่าหรือว่าไปเจอกันอยู่เพื่อนพุ่นแหละพี่น้องเนาะเพิ่นกำลังเลาะเมือพุ่นทางพุ่นแหละ แต่เก่ามีครัวเนาะพี่น้องอ่ามีมีค้อนไม้ใหญ่หั่นแหละพี่น้องเนาะถ้า เอฟ ซี ท่านใดที่ติดตามบ่น้อยเนาะอาจสิฮู้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่น้อยก็มาถ่ายอ่ามาอัปเดต หาหน่อหมอกหน่อไม้ก็หลายเทื่อแล้วเนาะพี่น้องไปทางอาเบยไอ้แก้วเพิ่น ก็มีครัวไม้อยู่นะฮะ แต่ว่าอันนี้มันน้ำพายุเข้ามาแห้งมื้อนะ ก็เลย บ่เห็นหายเลยพี่น้องเนาะมันจมเลยมันพัดไปหั่นแหละพี่น้องก็เลยว่าบ่ได้ข้ามไปกับเพิ่นเลยเนาะเพราะว่าเพิ่นก็มีสุดเปลี่ยนพี่น้องเนาะถ้าบ่น้อยลงไป พอดีเพียงแอวเลยเนาะพี่น้องลงไปมากินก็ อาจจะเฮ็ดให้ส่งเสื้อเปียกได้เนาะพี่น้องเนาะแต่ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เดี๋ยวไปลัดทางเอื้อยเพิ่นอยู่ฝั่งนี้เลย อ่าโทษพี่น้องเลยนะ ฮ้อนโคตรฮ้อนเลย <laughs> อบอ้าวมาทางนี้ เข้ามาในป่าพี่น้องเนาะ อ๋อตัว นี่แหละพี่น้องมา สมบรรยากาศช่วงเที่ยงพี่น้องเนาะตะวิก็ครึ้มอยู่วันนี้ก็เริ่มแดดออกแล้วพี่น้องก็ อบอ้าวพอสมควรเนาะพี่น้องเนาะ ไปซะพี่น้องพบพ้อกัน อี พี หน้าเนาะอ่าจะได้ก็ขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านเด้อเนาะที่เข้ามาติดตามเป็นกำลังใจให้ ทางทีมงานเฮาและก็ทางบ่น้อยพร้อมขอขอบใจหลายๆพี่น้องเนาะไปซะพี่น้องพบพ้อกัน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ขอกล่าวคำว่า สบายดีพี่น้องสบายดี